สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่ใครหลาย ๆ คนกำลังรอครับ กับเจ้า Xiaomi Redmi Note 10 Pro ครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานมาประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นมือถือ mid range ที่โหดเอาเรื่องเลยครับ โหดมาก ๆ เลย แต่ว่าวันนี้ขอดักไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าหากใครที่ดูรีวิวของผมจบนะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับ การสั่งซื้อผ่าน Link ของผมนะครับ จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเครื่องนะครับ ขอพูดแบบไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง นอกจากตัวเครื่องนะครับก็จะมีเคสใสนะครับแถมมาให้เลย แล้วก็มีหัวชาร์จ 33 วัตต์มาให้ มีสาย Type C ครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิม เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตัดอะไรออกไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวเครื่องกันนิดนึงครับ ต้องบอกว่านี่เป็นมือถือ mid range ที่ดีไซน์มาดีมากๆเลยนะครับ สีที่ผมได้มาคือ Onyx Grey ครับ ก็คือสีเทานิลนั่นแหละ เวลาที่มันสะท้อนแสงนะครับ จะให้ความรู้สึกคล้ายๆ เกล็ดม้านิลมังกร หรือว่าเกล็ดงูดำนะครับ สวยมากๆเลย ขอบตัวเครื่องเป็น Double Texture ครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบเงาครับ แต่ว่าด้านบนกับด้านล่างจะเป็นแบบด้าน อันนี้แปลกดีครับ ดูดีเหมือนกันนะ ด้านบนจะมีลำโพงมาให้ 1 ตัวครับ แล้วก็ไมค์สนทนา มี IR Blaster ตามสไตล์ Xiaomi เลย แล้วก็ยังมีรูแจ็ค 3.5 มม อยู่ครับ ยอดเยี่ยมมากๆ ด้านล่างก็จะมีพอร์ต Type C ครับ ลำโพงสนทนา แล้วก็ไมค์อีก 1 ตัวครับ ง่ายๆเลย ที่ด้านข้างจะมีช่องใส่ซิมที่เป็น Triple Slot ด้วยนะครับ ใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็อีก 1 Micro SD card ไม่ต้องให้น้องแย่งที่นอนกันเลยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ อีกข้างหนึ่งจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงครับ แล้วก็ปุ่ม power โดยฝังเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ที่ตรงนี้นะครับ การสแกนก็จัดได้ว่ารวดเร็วดีครับ แตะปุ๊บแทบจะติดปั๊บเลยครับ สบายๆครับ ตรงจุดนี้ ในแง่ของการดีไซน์นะครับ ผมขอเรียกมันว่าเป็น Flagship DNA เลยแล้วกันนะครับทำไมผมถึงเรียกแบบนั้นครับ เพราะว่าเส้นสายรอบตัวเครื่องนะครับเขาเดินมาใหม่นะครับ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับMi 11 เลย คือมันมีการทำเป็นเหลี่ยมมุมนิดๆ ดูเท่ๆนะครับ เข้ากับยุคสมัยดีครับ แล้วที่ผมชอบมากๆคือโมดูลกล้องครับ มันถอด DNA มาจากMi 10 Ultra เลยครับ มีการยกสูงขึ้นมา 2 ชั้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับ ชั้นแรกจะไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร ไฟแฟลช เซนเซอร์ต่างๆนะครับ จริงๆ แล้วมันสกรีนติดอยู่กับฝาหลังที่อยู่ข้างในครับ อันนี้คือดูดีมากๆ มันทำให้โมดูลกล้องเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นครับ แล้วถ้าเกิดสังเกตดีๆ จะเห็น Red Dot ที่เป็นจุดสีแดงๆ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แต่ว่าใส่เข้ามาแล้วเท่มากๆครับ ปิดท้ายด้วยกล้อง 4 ตัวชั้นบนครับ ที่เลนส์หลักเนี่ยเขาจะทำขอบสีเงินครอบไว้แบบนี้เหมือนMi 10 Ultra เลยครับ เอาตรงๆผมว่ามันสวยกว่าMi 11 อีกนะครับ ไม่รู้ทำไมMi 11 ถึงเลือกที่จะไม่ใส่ดีไซน์นี้เข้ามานะครับ แล้วด้วยความที่ขอบตัวเครื่องเขาเป็นพลาสติกนะครับทำให้มันมีน้ำหนักที่เบามากๆครับ น้ำหนักทั้งหมดจะอยู่ที่ 193 กรัมเท่านั้นครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย 193 กรัมก็ไม่เบานะ แต่เวลาถือมันเบามากจริงๆครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้ไงนะครับ คือตอนจับMi 11 เนี่ยก็ว่าเบาแล้วนะ แต่อันเนี้ยเบากว่าอีกครับ อันนี้ต้องลองจับเองถึงจะรู้สึกครับ แต่ขอตินิดนึงครับ คือดีไซน์มันมาสวยแล้วนะ แต่การจับถือมันไม่ค่อยเข้ารูปมือเท่าไหร่ครับ อาจจะเพราะเฟรมตัวด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ มันไม่ได้มีองศาที่รับการโค้งต่อมาจากกระจกที่ด้านหลังเท่าที่ควรครับ แต่ว่าถามว่าลื่นมือไหมไม่ลื่นนะครับ จับแน่นดีเลยแหละ แต่ว่าอาจจะรู้สึกขัดๆบริเวณอุ้งมือเล็กน้อยครับ เรื่องต่อมาจะเป็นในเรื่องกล้องถ่ายรูปครับ วันนี้ผมหยิบเรื่องกล้องมาพูดเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากจะ present มากๆครับ ตอนที่ผมได้จับ Redmi Note 9T นะครับ ตัวนั้นเนี่ยทำให้ผมรู้สึก fail fail กับกล้องของซีรีส์ Redmi Note ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าการมาของ Redmi Note 10 Pro นะครับ ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับ กล้องมันดีมากจริงๆ กล้องหลักนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด 108 เมกะพิกเซลครับ f 1.9 ขนาดเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 1.52 นิ้วครับ ใช้เทคโนโลยี Pixel Binning รวมเม็ดพิกเซลจนได้ขนาด 2.1 ไมครอนครับ กล้อง Ultra Wide 8 เมกะพิกเซล มุมมองรับภาพ 118 องศา f 2.2 ครับ กล้อง telemacro 5 เมกะพิกเซล f 2.4 มี auto focus ด้วยนะครับ สุดท้ายครับคือกล้อง Depth 2 เมกะพิกเซลครับ ก็ยังอุตส่าห์ใส่มาให้เนาะ <laughs> Depth 2 เมกะพิกเซลนะครับ ก็โอเคครับ ใส่มาก็ยังดีครับ <laughs> กล้องหลักนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใน rate ราคา 8,000 กว่าบาทนะครับ มันดีมากๆครับ ผมชอบมากๆเลย ก็เดี๋ยวผมจะ run ภาพให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามสไตล์ช่องผมเลยครับ มีทั้งเปิด AI แล้วก็ปิด AI ครับ คละๆกันไปเนาะ ผมบอกเลยว่ามันคือกล้องมือถือในราคา 8,000 บวกๆที่หวังผลได้เลยครับ ผมชอบตรงที่ white balance เขาจูนมาให้มันติดอมฟ้านิดๆนะครับ เพราะผมว่ามันเหมาะกับแสงบ้านเราดีครับ ที่มันเป็นโทนอุ่นอยู่แล้วนะครับ มันไปด้วยกันได้ดีมากๆเลย แต่บางสถานการณ์นะครับที่มันประมวลผลภาพติดอมเหลืองมาก็มีนะครับ แต่ว่าก็ไม่บ่อยมากครับ กับราคารับได้สบายๆครับ เนี่ยอย่างภาพที่ผมให้ดูนะครับ จะบอกว่ามันไม่สวยก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ ดูความคมชัด ดูสีสันที่มันให้ครับ คือกำลังดีเลย ยอดเยี่ยมจริงๆครับ แล้วด้วยความที่เซ็นเซอร์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ บวกกับความละเอียดมันเยอะเนี่ย เวลาที่เรากดคูณ 2 แบบดิจิตอลเข้าไปนะครับ ยังหวังผลได้อยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สบายๆเลย อย่างภาพนี้นะครับ สะพานพระราม 8 นะครับ พอผมกดคูณ 2 เข้าไปนะครับ เรายังได้ detail ของสลิงที่ยึดสะพานแบบคมกริบๆเลย เห็นไหมครับ ทีนี้มาดูไฟล์ 108 เมกะพิกเซลบ้างครับสำหรับสาย crop สายซูมดูภาพเนี่ยถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ไปเลย ประมาณนี้ครับ ไกลสะใจพอไหมครับ ดูสิครับ ขนาดดอกไม้ใบไม้ที่ตกอยู่ที่พื้นนะครับ มันยังเก็บมาได้เลยนะครับ ไกลขนาดนี้ เอาเป็นว่ากล้องหลักนะครับผมประทับใจมากจริงๆครับมันทำได้ดีเกินราคาไปเยอะครับแต่ว่าจะมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงครับก็คือในเรื่องของ Dynamic Range ที่ตัวนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างภาพที่ผมให้ดูตอนนี้นะครับจะเห็นเลยว่าฝั่งซ้ายมือที่เป็นแนว BTS รวมถึงถนนด้านล่างเนี่ยมันจะจมหายไปละเห็นไหมครับแต่มันก็เป็นปกติของมือถือเรทประมาณนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเดี๋ยวไปดูกล้อง Ultra Wide กันนิดนึงครับมุมมองรับภาพมันอาจจะไม่ได้กว้างอะไรมากมายแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีแน่นอนครับถ้าถ่ายตอนกลางวันเนี่ยดีเลยครับเห็นไหมถ้าแสงดีๆหน่อยนะครับสบายๆเลยครับที่ผมชอบก็คือ White Balance ของกล้อง Ultra Wide นะครับมันไม่หนีจากกล้องหลักมากครับอันนี้เป็นจุดดีเลยเดี๋ยวผมเทียบให้ดูครับถือเป็นการเทียบองศารับภาพไปในตัวเลยแล้วกันเนาะถ้าไม่มานั่งสังเกตดีๆเนี่ยสีที่ได้นะครับใกล้เคียงกันมากๆหวังผลได้ครับแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแสงต้องดีนะถ่ายตอนกลางวันเอาไว้ครับแสงน้อยไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เลยครับ Ultra Wide ตัวนี้ ต่อมาคือกล้อง tele macro ครับนี่น่าจะเป็นกล้องราคาต่ำหมื่นตัวเดียวที่มีเลนส์ตัวนี้มาให้นะครับเพราะต่อให้เป็นตัวแพงๆนะครับก็ยังมีแค่ไม่กี่ตัวเองมันเหมือนกล้อง tele macro ที่อยู่บนMi 11 เลยครับคือนอกจากจะจ่อได้ใกล้ๆแล้วมันยังมีกำลังขยายด้วยครับไม่เหมือน macro ทั่วๆไปแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพนะครับก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเทียบเท่าMi 11 นะแต่ถ้าถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดีมากๆครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าถ่ายตอนกลางวันนะครับมันจะสวยมากๆแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับรวมถึงเวลาที่จะโฟกัสนะครับมันค่อนข้างยากทีเดียวครับเวลาที่จะโฟกัสเนี่ยเราจะอยู่ดีเอาไปจ่อเลยเนี่ยมันโฟกัสไม่ได้นะครับมันรวดเร็วเกินไปนะครับเราต้องค่อยๆแบบโฟกัส step นี้ก่อนแล้วขยับไปอีก step หนึ่งแล้วค่อยขยับอีก step หนึ่งนะครับในกรณีที่จะแบบโฟกัสใกล้มากๆนะครับเอาเป็นว่าถ่ายใกล้ๆเนี่ยสนุกแน่นอนครับจ่อเข้าไปเลยครับใกล้สุดน่าจะประมาณ4เซนมั้งครับอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้ละเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพจากเลนส์หลักให้ดูด้วยนะครับจะได้เห็นความต่างว่าเราเข้าไปได้ใกล้มากแค่ไหนครับคุณภาพไฟล์อาจจะไม่ได้ใสเคลียร์อะไรเหมือนกับบนMi 11 นะครับแต่คุณได้ภาพแบบนี้แน่นอนได้ character ของกล้อง tele macro แน่นอนครับสวยดีลองไปเล่นกันดูครับ ทีนี้มาดูภาพแสงน้อยกันนิดนึงครับช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับกล้องหลักยังไว้ใจได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับถึงแม้ว่าฉากหน้าจะเริ่มจมๆไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็กะเก็บท้องฟ้าอยู่แล้วครับภาพนี้เนี่ยกล้องมือถือ 8,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวชมเยอะก็หาว่าอวยครับอันนี้คือแสงน้อยแล้วนะครับก็มีทั้งเปิด Night Mode แล้วก็ปิด Night Mode นะครับคล้าๆกันไปแต่ผมแนะนำให้เปิดเอาไว้ครับในกรณีที่หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับภาพจะดูดีขึ้นมากๆเลยครับแต่ถ้าเกิดเป็น Ultra Wide นะครับจะเปิด Night Mode ไม่ได้นะแล้วภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับจะเห็นได้เลยว่าความคมชัดเนี่ย drop ลงไปเยอะ detail หายนะครับภาพฟุ้งแต่ถ้าเอาแค่ถ่ายลงโซเชียลเช็คอินขำๆก็ใช้ได้ครับรวมถึง tele macro ด้วยนะครับตอนกลางคืนเนี่ยจอดสนิทเลยครับอันนี้คือผมพยายามถ่ายแมงมุมที่ชักใยอยู่นะครับแต่ไม่ได้จริงๆครับแมงมุมมันไวมากแล้ว speed shutter กล้องตอนนี้คือช้าสุดๆแล้วครับผลที่ได้คือเบลอไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นวัตถุนิ่งๆก็พอไหวอยู่ครับแต่ยังไงมันก็เบลอครับเพราะมันไม่มีการสั่นอยู่แล้วแล้วการที่เราเอามือถือเข้าไปจ่อใกล้ๆนะครับภาพมันจะสั่นมากกว่าปกติหลายเท่าด้วยครับก็ได้ประมาณที่เห็นนี่แหละครับส่วน Depth Sensor ก็เอาไว้ทำ Portrait Mode นะครับแต่ถึงไม่มีMiเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับตรงจุดนี้ไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงครับ Portrait Mode ดีแน่นอนครับ ส่วนกล้องหน้าผมว่า skin tone เนี่ยใช้ได้นะครับ ไม่ขาวเวอร์เกินไปตามสไตล์ Mi อยู่แล้วครับ ยังคงความสมจริงอยู่นะครับ แต่ว่าก็เกลี่ยรอยสิวรอยอะไรต่างๆให้นะครับ ก็โอเคครับ ถึงแม้บางสถานการณ์จะมีติดอมเหลืองไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นครับ ต่อมามาดูงานวิดีโอกันบ้างครับ กล้องหลักถ่ายที่ความละเอียดสูงสุด 4K 30 เฟรม per sec Full HD 60 เฟรม แล้วก็ 30 เฟรม per sec ครับ กล้อง Ultra Wide ก็ถ่ายวิดีโอได้นะครับที่ Full HD 30 เฟรม per sec ในส่วนของงานวิดีโอนะครับผมไม่อยากให้คาดหวังกับมันมากขนาดนั้นนะครับ มันแค่พอถ่ายได้นะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันดีเลิศหรือว่าประทับใจเหมือนกับตัวภาพนิ่งครับ กันสั่นทำงานแค่ 1080p 30 เฟรม per sec เท่านั้นครับ ก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งครับ พอที่จะทำให้คนดูไม่เวียนหัวครับ ใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้นิ่งกริบแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าถ่ายที่ 60 เฟรมหรือว่า 4K ก็ต้องทำใจนะครับ ไม่มีกันสั่นให้ แต่ว่าไฟล์ 4K เนี่ยดูดีนะ ผมว่าเป็นไฟล์ 4K ที่ใช้ได้จริงเลยครับ แต่ก็แนะนำว่าให้มือนิ่งๆหน่อยนะครับ ทางที่ดีอย่าเคลื่อนไหวเยอะครับ จะดีที่สุด ยืนนิ่งๆ หรือว่านั่งถ่ายเอาครับ แล้วก็ pan กล้องเอา ไม่งั้นจะเวียนหัวครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกล้อง telemacro ล่ะ ถ่ายวิดีโอได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าถ่ายได้นะครับ สามารถถ่ายได้ที่สูงสุดนะครับ 1080p เลยนะครับ แต่ว่าได้แค่ 30 เฟรม per sec นะ แล้วก็แนะนำนะครับ ตอนกลางวันเท่านั้นนะครับ ตอนกลางคืนอย่าไปถ่ายมันเลยครับ ไม่ไหวจริง ๆ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนครับว่ากล้องหลักเนี่ยถ่ายออกมาได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้คือเบาะเก้าอี้นะครับ พอเราสลับไปใช้ telemacro ปุ๊บนะครับ ภาพที่ได้จะแบบนี้เลยครับ สนุกดีครับ ลองไปเล่นกันดูครับ กับมือถือราคา 8,000 กว่าบาท แล้วมี telemacro แบบนี้มาให้ครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ จะถ่ายได้ที่ 1080p 30 เฟรม per sec เท่านั้นนะครับ มีกันสั่น EIS มาให้นะ มุมมองก็จะแคบๆตามสไตล์ Mi แหละครับ อันนี้ผมอยากให้ Mi ปรับปรุงแล้วนะครับ มันเริ่มแคบเกินไปแล้วนะครับสำหรับในปี 2021 นะ คุณภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับ ไม่ได้ดีมากมายอะไร แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นห่วยครับ พอไหวอยู่ และที่สำคัญที่มันทำให้กล้องตัวนี้น่าสนใจนะครับ คือเขามีโหมดลูกเล่นต่างๆ เหมือนที่อยู่ในรุ่นสูงๆของ Mi มาให้ด้วยครับ ทั้ง Vlog Mode นะครับ ทั้งโหมดโคลนภาพนะครับ ได้ทั้งงานภาพนิ่งแล้วก็งานวิดีโอเลย แล้วก็ใส่โหมดถ่ายดาว ถ่ายทางช้างเผือก ถ่ายไฟรถนะครับ Neon Light ถ่ายน้ำตกให้ได้ภาพ smooth smooth ก็ใส่มาให้ครับ โหมดพวกนี้เนี่ยเหมือนกับใน Mi 10T Pro ทั้งหมดเลยครับ ยอดเยี่ยมมากๆ คุยเรื่องกล้องทีไรยาวทุกทีเลยใช่ไหมครับ เรื่องต่อมาที่ผมอยากจะพูดนะครับ ก็คือในเรื่องของหน้าจอครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดขายของรุ่นนี้เลยครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.67 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD และที่สำคัญ panel จอของเขาครับ เป็น AMOLED นะครับ ค่า contrast ratio จะอยู่ที่ 4,500,000 ต่อ 1 ครับ ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ 1,200 nits รองรับขอบเขตสี DCI P3 ด้วยครับ แล้วก็รองรับ HDR10 ด้วย มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz Touch sampling rate จะอยู่ที่ 240 Hz ครับ แล้วก็ได้ใบรับรองว่าเป็นจอแบบ Blue Light Eye Care Certified ด้วยนะครับ ก็คือ เป็นจอที่ตัดแสงสีฟ้า ลดแสงสีฟ้าเพื่อถนอมสายตามาให้แล้วด้วยครับ รองรับ Netflix L1 stream ภาพสูงสุดที่ 1080p แล้วก็รองรับ HDR10 บน Netflix ด้วยครับ เป็นไงครับ กับมือถือราคา 8,000 กว่าบาท สเปคจอเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่เป็นสายเสพข่าวนะครับ คอนเทนต์ที่เป็นพวก tech ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าไม่มีปัญหาครับ 1080p ทำงานได้ดี แถมพ่วงมาด้วยจอ 120 Hz นะครับ ลื่นมากๆครับ ลื่นได้ใจเลย มันเป็น 120 จริง ๆ ครับ ณ วันนี้นะครับ คุณสามารถสัมผัสประสบการณ์จอ AMOLED 120 Hz ในราคาต่ำกว่า 10,000 บาทได้แล้วนะครับ ผมว่าจริง ๆ แล้วมีหลายคนที่อยากใช้จอ 120 Hz นะครับ แต่มันก็มักจะอยู่ในมือถือที่ค่อนข้างมีราคาในระดับหนึ่งอะเนาะ ณ วันนี้นะครับ ราคา 8,000 กว่าบาท คุณได้สัมผัสประสบการณ์นั้นแน่นอนครับ เรื่องต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ feeling การ touch ครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ใครหลาย ๆ คนตั้งความคาดหวังไว้สูงนะครับ ต้องบอกเลยว่า ลดความคาดหวังลงมาหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าจอ AMOLED มันก็มีหลายเกรดนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเป็น 120 Hz AMOLED แล้วมันจะต้องลื่นเหมือนกันหมด พุ่งเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น ตัวนี้นะครับมันจะยังมีความห่างระหว่างตัว panel จอกับตัวชั้นกระจกอยู่นิดๆนะครับ มีให้เห็นอยู่หน่อยๆนะครับ คล้ายๆ อารมณ์คล้ายๆจอ IPS นะครับ ซึ่งการ touch นะครับมันก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถ้าเทียบกับราคาเอาจริงมันก็ดีเลยแหละนะครับ แต่แค่ทุกคนชอบไปคาดหวังแบบว่ามันจะต้องดีเกินไปนะครับ ก็เพลาๆเรื่องนี้กันนิดนึง แต่ถ้าถามว่าดีไหมนะครับ ผมว่าดีนะ แล้วผมก็แนะนำเลยนะครับ ลอกฟิล์มที่เขาแถมมาครับ แล้วไปติดกระจกดีกว่าครับ พอลอกออกแล้วนะครับ touch ดีขึ้นมากครับ หนึบติดมือใช้ได้เลย ไม่หงุดหงิดแน่นอนครับ ตั้งแต่ใช้มาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่จะเอาไปเทียบกับตัวแพงๆหมื่นกว่าบาทแบบนั้นก็ไม่ไหวจริง ๆ ครับ ในส่วนของสีสันหน้าจอนะครับ ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับมันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกครับจอ AMOLED มีหลายเกรดนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น AMOLED จริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สด contrast จัดจ้านดีสวยเลิศเลอขนาดนั้นนะครับ มันอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้กลางๆนะครับ ใช้งานได้ดีประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับ จะเอาไปสู้กับตัวหมื่นหนึ่งหมื่นต้นๆของเจ้าตลาดแบบนั้นก็ไม่ไหวแล้วครับ แต่แน่นอนครับ character ของ AMOLED ยังคงมีอยู่ครับ ความสดยังมีอยู่ ความคมชัด การแสดงผลสีดำนะครับ มันยังเป็น AMOLED จริง ๆ ดูหนังดูซีรีส์นะครับ คุณจะยังได้รับประสบการณ์แบบจอ AMOLED แน่นอนครับ แต่ว่าถ้าถามถึงคุณภาพของเม็ดสีจริงๆนะครับ คุณภาพของมันเนี่ย มันยังสู้ IPS ของ Mi 10T Pro ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ มองแล้วรู้เลยว่า Mi 10T Pro นะครับดูสวยกว่านะครับ ขอบเขตสีกว้างกว่า การไล่โทน การไล่เฉดสี การเกลี่ยเม็ดสีนะครับ มันดูเนียนตาดู smooth กว่าจริงๆครับ แต่ไม่ใช่ว่าจอบน Redmi Note 10 Pro มันไม่ดีนะครับ ในราคานี้คือดีมากๆแล้วครับ แต่ที่ผมพูดเนี่ยผมต้องการจะเบรกคนที่ชอบคิดว่าจอ AMOLED จะต้องดีกว่าจอ IPS เสมอไปนะครับ แบบไปยี้จอ IPS เอา AMOLED มาขิงอะไรแบบนี้นะครับ มันต้องดูเป็นเกรดเกรดไปนะครับ IPS ที่ดีกว่า AMOLED ก็มีนะ อย่าง Mi 10T Pro เนี่ยดีกว่า Redmi Note 10 Pro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมว่าถ้าผมเป็นคนจ่ายเงิน 8,000 กว่าบาทนะครับ แล้วผมได้จอตัวนี้มาใช้นะครับ ผมพอใจไหมต้องบอกว่าพอใจมากๆครับ ถึงเวลาของสเปคแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ได้มีสเปคที่หวือหวาอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า SoC ตัวนี้ก็เปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เหมือน Xiaomi จะใส่มาน่าจะเกือบปีได้แล้วมั้งครับ Snapdragon 732G นะครับ ผลิตบนสถาปัตยกรรม 8 นาโนเมตรครับ จับคู่กับ RAM 6 GB และ8 GB แบบ LPDDR4X Storage เป็น 128 GB แบบ UFS 2.2 ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น 732G นะครับ แต่ว่าพอมันจับคู่กับจอ 120 Hz นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันลื่นดีเหมือนกันนะครับ คือถ้ามันเป็นจอ 60 เนี่ย อาจจะรู้สึกอึดอัดอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่พอเป็น 120 เนี่ย มันค่อนข้าง flow ครับ ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ดีเหมือนกัน ผมเนี่ยจริงๆ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับ 732 เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมี 730 อยู่ตัวหนึ่งที่บ้านนะครับ เป็น 730G มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันก็ไม่ได้เร็วมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าพอเป็นจอ 120 Hz รู้สึกดีจริงๆครับผมว่าโอเคมากๆเลยครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่แรงกลางๆนะครับ ไม่ได้ช้าอะไร แต่ก็ไม่ได้เร็วปูดปาดครับ ถ้าใช้งานหนักๆนะครับ บางช่วงอาจจะมีหยุดคิดบ้างสัก 1-2 วิอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่ารับได้ครับกับมือถือราคานี้ เอาเป็นว่าในการใช้งานทั่วๆไป ผมว่าสบายๆหายห่วงครับ เอาจริงๆ ผมว่าใช้คำว่าลื่นได้เลยแหละ ใครกำลังมองหามือถือราคานี้นะครับ แล้วต้องการการตอบสนองดีๆ ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ผม test โดยใช้เกม Call of Duty Mobile นะครับ PUBG Mobile Robot Warfare นะครับ Genshin Impact แล้วก็ Asphalt 9 ครับ ถ้าเป็น Genshin เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ปรับกราฟิกต่ำสุดแล้วไปดัน frame rate ที่ 60 ดีกว่าครับ คุณจะยังได้รับประสบการณ์ที่ค่อนข้างลื่นอยู่นะครับ เล่นได้ไม่หงุดหงิดขนาดนั้นครับ แต่ถ้าเกิดไปปรับกราฟิกสูงๆนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะยอมให้เราปรับ 60 ก็จริงนะครับ แต่ GPU มันไม่ไหวแล้วนะครับ frame rate จะตกกระจุยกระจายเลยครับ กลายเป็นกระตุกไปเลยไม่ work แน่นอนครับ ในส่วนของ Call of Duty Mobile นะครับ ปรับกราฟิกที่ Very High ได้นะครับ frame rate จะอยู่ที่ Very High เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดปรับกราฟิกเป็นแค่ High นะครับ จะได้ frame rate Max เลยครับ ซึ่งผมแนะนำแบบนี้มากกว่าครับ เล่นได้ลื่นเลยแหละ ส่วนของ Feeling การ Touch ก็ดีครับ หนึบติดมือใช้ได้เลย ไม่มีปัญหาครับ เกม Asphalt 9 นะครับ ปรับคุณภาพสูงได้นะครับ ภาพสวยเลยนะครับ อาจจะไม่ได้สวยวิ่งเหมือนพวกซีรีส์ 8 แต่สวยกว่าพวกซีรีส์ 6 ชัดเจนครับ เล่นได้ลื่น ฟินแน่นอนครับ ภาพสวย อันนี้ confirm เลยครับ Robot Warfare นะครับ สามารถปรับกราฟิกสูงสุดได้ครับ เล่นได้ลื่นๆเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่า frame rate มันจะไม่ได้ลื่นแบบ 60 ครับ แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการเล่นขนาดนั้น ไม่มีปัญหาครับ เล่นได้อยู่ สุดท้ายคือ PUBG ครับ ปรับกราฟิกได้แค่ HD frame rate สูงครับ มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ จะมีก็แต่ PUBG เนี่ยแหละครับที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ลื่นมากมายอะไรนักนะครับ แค่พอเล่นได้สำหรับมือถือใน rate ราคานี้นะครับ สรุปโดยภาพรวมนะครับ มันคือมือถือ gaming ตัวหนึ่งได้เลยนะครับ ผมว่ามันเล่นเกมได้ดีนะครับ ดีกว่าที่ผมคาดไว้ตอนแรกเยอะครับ เพราะเกมทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ สามารถเล่นได้ทุกเกมไม่มีอะไรที่ต้องกังวลครับ แถมการ touch ก็ดีสมกับที่เคลมเอาไว้ว่า 240 Hz ครับ ผมไม่เจออาการหลอนๆตอนเล่นเกมนะ ผมถือ 865 888 อยู่ เอาเป็นว่าถ้าพวกนั้นมันแบตหมด แล้วผมอยากจะเล่นเกมจริงๆนะครับ ผมสามารถหยิบเจ้านี่มาเล่นเกมแทนระหว่างรอชาร์จได้เลยครับ ในส่วนของการจัดการความร้อนนะครับทำได้ดีนะครับ เล่นหนักๆเนี่ยมันก็แค่อุ่นๆประมาณนึงครับ ไม่ถึงกับร้อนแน่นอนนะครับ จากเท่าที่ใช้งานมานะครับ ไม่มีปัญหาในส่วนนี้สบายใจได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อพูดถึงประสิทธิภาพนะครับ สิ่งที่ต้องพูดตามมาก็คือแบตเตอรี่ครับ Redmi Note 10 Pro นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 5,020 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จไวสูงสุดที่ 33 วัตต์ ชาร์จได้ไวดีครับ จาก 0 ถึง 100 นะครับ ก็ตีไปกลมๆนะครับ 1 ชั่วโมง 15 นาที 1 ชั่วโมง 20 ประมาณนี้นะครับ แต่ 50%แรกเนี่ย 30 นาทีครับ ถือว่าค่อนข้างไวแล้วนะสำหรับแบตขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถ้าถามว่าแบตอึดไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็อึดพอตัวเลยนะครับ ผมลองใช้งานดูนะครับ Screen on Time นะครับ ถ้าใช้ 1 ชั่วโมงนะ มันจะลดอยู่ที่ประมาณ 13% ถึงไม่เกิน 15% นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าตีไปแบบว่าเราใช้จนหมดเลยนะครับ ก็น่าจะได้เห็นที่แบบ 9 ชั่วโมงบวกๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้จนหมดเนาะ สัก 20% ก็ควรชาร์จละ ดังนั้น Screen on Time ผมว่า 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็น่าจะได้เห็นอยู่นะครับ ก็ถือว่าอึดเพียงพอต่อการใช้งานครับแต่ถ้าใช้งานหนักๆเลยนะครับ อย่างถ่ายรูปเยอะๆ เล่นเกมด้วยนะครับ ผมลองใช้ไปดูเนี่ย 4 ชั่วโมงนิดๆนะครับ แบตลดไป 50% แล้วนะครับ ก็จะหมดไวกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนะ Screen on Time นะครับ เท่าที่ผมใช้งานมานะครับ กลับบ้านมาตอนเย็นเนี่ยไม่เคยหมดเลยครับ 1 วันเพียงพอแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่า Snapdragon 732G กับแบต 5,000 น่าจะอึดได้มากกว่านี้ไหมนะครับ ผมว่าจริงๆมันน่าจะอึดได้มากกว่านี้นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยความอึดนะครับพอๆกับ Mi 10T Pro เลยครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า Mi 10T Pro นะครับถึงแบตจะ 5,000 เท่ากันนะครับ แต่ว่ามันเป็น 865 ไง แล้วมันก็เป็นจอ IPS ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้ว 732 ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็โอเคครับ ยอมรับได้ตรงที่ว่า Mi 10T Pro มันอัปเดตซอฟต์แวร์มาหลายครั้งแล้วนะครับ 3-4 ครั้งได้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเพิ่งปล่อยก็อาจจะต้องรอดูนะครับว่าอัปเดตครั้งหน้าแบตจะอึดขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ เรื่องต่อมาคือ Dual Speaker ครับลำโพงคู่ของเขาครับ ก่อนอื่นขอบ่นก่อนเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งการวางลำโพงของเขาครับ เหมือนกับที่อยู่บน Poco M3 ที่ผมเคยบ่นไปก่อนหน้าเลยครับ คือเขาวางตำแหน่งกันคนละด้านครับทำให้เวลาใช้งานมือซ้ายมันจะบังลำโพงเสมอเลย ไม่ว่าเราจะพลิกไปด้านไหนครับ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งครับ ตรงที่ลำโพงด้านซ้ายนี้นะครับ มันเป็นแค่ช่องที่เขาเจาะระบายเสียงเท่านั้นครับ ไม่ใช่ตัวลำโพงจริง ๆ ตัวลำโพงจริง ๆ จะใช้ร่วมกับลำโพงสนทนาครับทำให้เสียงที่ออกมานะครับ มันไม่ได้drop ลงไปเยอะเท่าไหร่เวลาที่มือไปบังครับ ในส่วนของคุณภาพเสียงนะครับก็ตามมาตรฐาน Xiaomi เลยครับเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับลำโพงมันไม่ได้ดังระเบิดระเบ้อแบบนั้นนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเนี่ยมันจะเบาอยู่ประมาณหนึ่งครับคือถ้าสมมุติว่าถ้าเปิดของ Mi 11 ที่ 50% นะครับ เจ้าตัว Redmi Note 10 Pro เนี่ยจะต้องเปิดสัก 80 ถึงเกือบ 90% เลยนะครับ คือมันเบากว่าชัดเจน แต่ว่าถ้าถามว่าดังเพียงพอต่อการใช้งานไหม เพียงพอนะครับ ผมลองเอาออกไปใช้ข้างนอกเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ แค่อาจจะต้องเปิดสุดเลยนะครับ ในกรณีที่แบบใช้งานในที่ที่แบบมันกลางแจ้งมีเสียงรถเสียงลานะครับ แล้วก็เรื่องของ character เสียงนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาแอบเลียนแบบ Harman Kardon ที่อยู่บน Mi 11 นะครับ character เสียงนะครับใกล้เคียงกับ Mi 11 เอามากๆเลย ส่งผลให้นะครับมันดันดีกว่าบน Mi 10T Pro ของผมอีกครับ Mi 10T Pro นะครับ character เสียงมันจะถ้าใครที่เคยใช้นะครับมันจะแห้งๆแหลมๆหน่อยใช่ไหมครับตัวนี้จะทุ้มกว่านะครับต่ำกว่านะครับโดยภาพรวมนะครับเจ็บใจจริงๆครับทำไม Mi 10T Pro ถึงดีสู้ Redmi Note 10 Pro ไม่ได้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนิดนึงครับกับเจ้าลำโพงของ Redmi Note 10 Pro ครับ
Sitting throwing rocks across the pavement, hoping it will cave in and swallow me whole. Wonder why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me what you sold.
ต่อมาจะเป็นในส่วนของสเปคปลีกย่อยต่างๆนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ 5G นะครับ น่าเสียดายมากๆเลย แต่ก็เข้าใจได้ครับว่าถ้าใส่ 5G มาเราคงต้องแลกกับอะไรที่ต้องยอมเสียไปนะครับ เหมือนกับบน Redmi Note 9T ครับ ที่พอใส่ 5G มาปุ๊บกล้องเนี่ยกลายเป็นเฉยๆไปเลยนะครับ อันนี้ต้องแลกกัน เทคโนโลยีการเชื่อมต่อครับ Bluetooth 5.1 รองรับ Wi-Fi 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับ แต่น่าเสียดายที่ปล่อยได้แค่ 2.4 GHz เท่านั้นครับ มี NFC มาให้นะครับ ในส่วนของ GPS ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเลยครับ อันนี้คืออยู่ในอาคารนะ ผมลองเอาไปนำทางจริงๆนะครับ ตั้งแต่ขับเข้ากทม ใช้ขับไปทั่วกทมเลยนะครับ รวมถึงขับกลับต่างจังหวัดด้วย ต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ ไม่มีอาการเออๆงงๆให้เห็นนะครับ ผมว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ GPS ของ Xiaomi เนี่ยไว้ใจได้ครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ MIUI 12 ที่ครอบทับ Android 11 อีกทีหนึ่งครับ ถ้าเกิดใครที่ได้ใช้ Android 11 แล้วนะครับ จะรู้เลยว่า Chat Head บน Messenger เนี่ยมันไม่ work ครับ ใช้งานแบบยุ่งยากมากๆเลย มันเป็นผลมาจาก Android 11 ด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูว่า Xiaomi จะแก้ไขในจุดนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันใช้ยากจริงๆครับ แต่ว่าจุดที่ผมชอบในเจ้ารุ่นนี้นะครับก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าถ้าเกิดเราแตะ 2 ครั้งที่เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ จะให้เป็นคำสั่งอะไร จะให้แคปหน้าจอหรือว่าเปิดไฟฉายรวมถึงให้เรียก Google Assistant ก็ทำได้ครับ เยอะแยะไปหมดเลย ลองไปเล่นกันดูครับ แล้วMiก็ใส่ Navigation Gesture แบบเรือธงมาให้ด้วยนะครับ ปกติรุ่นล่างๆเนี่ยไม่ใส่มาให้นะ ไอ้แถบขีดๆด้านล่างแบบนี้พอเปิดแบบนี้แล้วดูดีขึ้นมาเลยครับ ยังคงสามารถปรับขนาดไอคอนได้ครับ ผมว่าที่เขาตั้งมาตอนแรกมันแน่นไปนิดนึงครับ ลองปรับลดลงมานิดนึงก็ดูดีใช้ได้เลย ส่วนฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังมาครบครับ โคลนแอปก็ได้ พื้นที่ทับซ้อนยังมีให้ครับ เปิด 2 หน้าต่างเล่น 2 แอปพร้อมกัน หรือว่าจะทำหน้าต่างลอยไปลอยมาก็ใส่มาให้ครบครับ ตรงจุดนี้หายห่วงเลย App Gallery ของเขาก็จัดเต็มเลยนะครับ สามารถลบสายไฟต่างๆ ได้ด้วยนะ แค่เอานิ้วของเราเนี่ยปาดเข้าไปครับ ลบให้เนียนๆเลยนะครับ รวมถึงภาพที่เราถ่ายด้วย Portrait Mode นะครับ ก็มีฟิลเตอร์แบบ Mi 11 ใส่มาให้ด้วยนะครับ ฟิลเตอร์อันนี้ฮะ Mi 10T Pro ยังไม่ได้เลยนะครับ อ๋อ เกือบลืมไปเลยครับ พอมันเป็นจอ AMOLED นะครับ ฟีเจอร์ที่ตามมาก็คือ Always on Display นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของซีรีส์ Redmi Note นะครับที่มีฟีเจอร์นี้ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีจอ AMOLED ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วของ Xiaomi เนี่ยเขาปรับแต่งได้เยอะมากครับ adjust ได้ตามใจชอบเลยว่าอยากได้แบบไหน อยากจะให้โชว์อะไรบ้าง ปรับกันให้เต็มที่เลยครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นซีรีส์ Redmi Note ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยจับเคยเล่นมาเลยนะครับ ผมขอเรียกมันว่าเป็น Flagship DNA เลยแล้วกันนะครับทำไมผมถึงเรียกแบบนั้นนะครับ มันมีความพยายามที่จะเลียนแบบพี่ๆของมันนะครับ อย่างเช่น พี่ Mi 10T Pro มีแบต 5,000 ชาร์จ 33 วัตต์เหรอครับ ผมเองก็มีเหมือนกันนะ พี่ Mi 11 มีจอ AMOLED 120 Hz เหรอครับ ผมเองก็มีเหมือนกัน พี่ๆมีกล้อง 108 ล้านใช่ไหมครับ ผมก็ใส่มา พี่ๆมีโหมดถ่ายดาว ถ่ายทางช้างเผือก ถ่ายน้ำตก ผมก็ใส่มาเหมือนกันนะครับ รวมถึงพี่ๆมี navigation gesture แบบเรือธงที่แบบใส่เฉพาะรุ่นท็อปๆใช่ไหมครับ ผมเองก็ใส่มานะ พี่ Mi 11 เดินเส้นสายรอบตัวเครื่องมาใหม่เหรอ ผมก็ทำมาเหมือนกัน เห็นไหมครับ ผมถึงเรียกมันว่า flagship DNA ไง มันพยายามเลียนแบบพี่ๆของมันนะครับ แต่โอเค มันไม่ได้ดีเท่าหรอกนะครับ แต่ว่าคุณกำลังจะได้รับประสบการณ์แบบนั้นในราคา 8,000 กว่าบาทไง และ Snapdragon 732G กับจอ 120 Hz เนี่ย มันก็ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจใช้ได้เลยนะครับ ผมว่ามันมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีเลยนะ เอาตรงๆนะครับ ราคา 8,000 กว่าบาทได้ขนาดนี้นี่คือคุ้มมากๆครับ ไม่รู้จะไปติอะไร ไม่อยากจะไปติอะไรเขาเลยครับ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะติไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพราะว่ายอดซับจะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม 1 ครั้งต่อ 1 คลิป ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย